หลังจากที่พระเอกก่อตั้งอาณาจักร Mynoghra และได้รับรู้ว่าสามารถนำของในโลกปัจจุบันมาใช้ในโลกนี้ได้ แต่นั่นก็ต้องแลกกับพลังเวทมหาศาล ผ่านมาหลายวันจนตอนนี้บัลลังก์และห้องประชุมก็ได้สร้างเสร็จแล้ว ระหว่างที่พระเอกและอาโทกำลังชื่นชมสถานที่อยู่นั้น เกียร์ มอท่า และเอมุนก็ได้มาประชุมตามคำสั่งของพระเอก เอมุนได้นำชุดใหม่ที่เธอเตรียมไว้ให้กับราชามาให้กับพระเอก เขาได้เปลี่ยนชุดทันทีและดีใจมากที่จะไม่ต้องใส่ชุดนอนอีกต่อไปแล้ว เอมุนก็ดีใจมากๆที่พระเอกชอบชุดนั้น จากนั้นพวกเขาก็เริ่มการประชุม มอท่าได้ปรึกษาเกี่ยวกับการก่อสร้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้เริ่มเตรียมการไปบ้างแล้ว อาโทจึงเสนอให้สร้างโรงผลิตอาหารเพิ่มด้วย แล้วก็เอาต้นเนื้อมนุษย์มาให้กับพวกเขาเพื่อนำไปปลูก ต้นไม้นี้จะออกผลเป็นเนื้อที่มีรสชาติคล้ายกับมนุษย์ แล้วให้ผลผลิตปริมาณมาก นอกจากนั้นเนื้อนี่ก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงต่อมาก็ได้คุยเรื่องโรงเรือน และสถานที่รวบรวมอาหาร ซึ่งเอมูนก็อาสาว่าเธอจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องพวกนี้เอง และพวกเขาเนี่ยก็ได้ประชุมเกี่ยวกับการวิจัยนะครับ เพราะประเทศเล็กๆของพวกเขา การได้มาซึ่งการวิจัยที่ล้ำสมัยจึงเป็นเรื่องเร่งด่วน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คุยกันว่าจะเริ่มจากวิทยาการด้านเวทมนต์ก่อน มอท่าก็พอจะมีความรู้ด้านเวทมนต์อยู่บ้าง เขาจึงรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย และได้ถามกับอาโทไปว่าพวกเราจะวิจัยเวทมนต์ประเภทไหนดี อาโทได้เสนอว่าพวกเราเนี่ยควรเริ่มวิจัยเวทมนต์ทางการทหารก่อน ซึ่งเวทมนต์ทั่วไปเนี่ยมักจะถูกใช้โจมตีเป้าหมายได้ไม่เกินหลักสิบคน แต่เวทมนต์ทางการทหารจะสามารถใช้โจมตีกองทัพนับพันได้อย่างสบายๆ รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนภูมิประเทศ และทำสิ่งต่างๆได้หลากหลายในระดับกลยุทธ์อีกด้วย แต่ในส่วนนี้การเลือกผู้ที่มีความสามารถด้านเวทมนต์จำนวนหนึ่งมาทำการวิจัยก็จะดีที่สุด ซึ่งมอท่าก็จะเป็นคนดูแลและรับผิดชอบเรื่องนี้เอง และพวกเขาเนี่ยก็ได้คุยกันเรื่องแผนทางการทหารต่อนะครับเทียรู้สึกตื่นเต้นมากที่มาถึงหน้าที่ที่เขารับผิดชอบแล้ว แต่พระเอกเนี่ยก็ตัดบทไปก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าเน้นการใช้กำลังมากจะดีกว่า อาโทก็ได้เสริมไปว่าการสร้างกองทัพจะมีแต่สิ้นเปลืองทรัพยากร พลังเวทและค่ารักษาบำรุง สร้างไปตอนนี้ก็ไม่ได้อะไร เกียร์จึงได้แย้งขึ้นว่าตอนนี้นักรบของพวกเขาเนี่ยอ่อนแอและไร้กำลังเกินกว่าจะปกป้องราชานอกเหนือจากนั้นมอท่าและเกียร์ซึ่งอยู่ในฐานะผู้นำของดาร์กเอลฟ์ก็ถูกตั้งค่าหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเอกจึงได้เสนอการสร้างวีรชน อาโทได้ฟังเพียงแค่นั้นเธอก็เข้าใจทันทีซึ่งการสร้างวีรชนเนี่ยถึงแม้ว่าต้นทุนการผลิตจะสูง แต่ค่าบำรุงรักษาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แต่คนอื่นๆก็ยังไม่เข้าใจนะครับเรื่องวีรชน อาโทจึงได้อธิบายให้ฟังว่า Mynoghra เนี่ยมีตัวตนวีรชนอยู่หลายคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพระเอก ทุกคนต่างแข็งแกร่งและมีความสามารถพิเศษที่แปลกประหลาด ถึงการอัญเชิญนั้นจะมีเงื่อนไขหลายอย่าง แต่ถ้าอัญเชิญเพียงคนเดียวเร็วๆนี้ก็น่าจะสามารถทำได้ ซึ่งพลังเวทที่อัญเชิญหรือพลังเวทของประเทศ Mynoghra นะครับจะได้รับจากค่าความสุขของประชาชน ยิ่งประชาชนมีความสุขมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถทำให้ประเทศ Mynoghra เนี่ยพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้มาเยี่ยมชมการก่อสร้างและความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำการก่อสร้างบ้านบนต้นไม้ เอมุนได้มารายงานกับพระเอกว่าคลังเสบียงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว และสถานที่วิจัยเวทมนต์ภายใต้การนำของมอท่าก็ได้เริ่มการวิจัยกับเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์แล้ว แล้วพวกเธอเนี่ยยังได้ค้นพบทรัพยากรน้ำที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้อีกด้วย นอกจากนั้นอาคารที่พระเอกอยู่ตอนนี้ก็คือสำนักงานที่ใช้ดำเนินการเอกสารสำหรับประชาชน ตอนนี้ต้นเนื้อมนุษย์ใกล้จะเก็บผลผลิตได้แล้ว เอมุนได้กล่าวขอบคุณพระเอกนะที่เขาเนี่ยนำอุปกรณ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพที่ดีขนาดนี้มาให้กับพวกเธอ จึงทำให้เธอเนี่ยทำงานง่ายขึ้นมากๆ และต่อมาเนี่ยเอมุนก็ได้พาพระเอกมาดูแหล่งน้ำที่พวกเธอค้นพบ เธอก็ประหลาดใจนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันกลายเป็นสีดำและคิดว่ามันคงจะนำมาใช้ไม่ได้แล้ว ในขณะนั้นเนี่ยมอท่าและเกียร์ก็ตามมาพอดีนะ พวกเขาก็กำลังกังวลว่าถ้าน้ำกลายเป็นสีดำแบบนี้ พวกเขาเนี่ยก็คงจะใช้ไม่ได้แล้วสิ แต่อาโทเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก พร้อมกับเดินไปดื่มน้ำให้ดู เธออธิบายว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยคือพื้นที่ต้องสาปที่น้ำกลายเป็นสีดำเป็นหลักฐานว่าที่แห่งนี้เนี่ยได้กลายเป็นอาณาเขตของ Mynoghra ไปแล้ว ทุกคนที่เป็นประชาชน Mynoghra จะเปลี่ยนตัวตนที่เป็นกลางหรือดี มาเป็นตัวตนที่ชั่วร้าย ถ้าเป็นดินแดนของพวกเรา ประชาชนเนี่ยก็สามารถใช้สอยทรัพยากรได้อย่างสบายๆ นอกจากนั้นประชาชนของ Mynoghra ยังรู้สึกสดชื่นมากๆ กับอากาศที่อยู่ในดินแดนของ Mynoghra แห่งนี้ ด้วยเหตุนี้ทำให้ Mynoghra เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้องกัน แต่ข้อเสียก็คือจะโดดเด่นและสะดุดตาเกินไป เพราะงั้นเนี่ยพวกเขาต้องเฝ้าระวังบริเวณใกล้เคียงอย่างเข้มงวด เกียร์จึงเสนอให้สร้างกองทัพขึ้นมาอีกครั้ง อาโทก็ได้แซวนะว่าเกียร์เนี่ยขี้กังวลจังเลย แต่แค่พระเอกเนี่ยสร้างวีรชนขึ้นมาได้ก็สบายใจหายห่วงได้เลย อาโทจึงแสดงพลังของเธอให้กับพวกเขาดู และบอกว่าเธอเนี่ยก็คือหนึ่งในวีรชนของ Mynoghra เหมือนกัน และยิ่งอยู่นานไปพลังของเธอก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะเปิดศึก แต่ถ้าเธอยังอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอก ทุกคนที่ได้เห็นก็ตะลึงนะ แล้วก็เข้าใจในพลังของวีรชนแล้ว และที่สำคัญพวกเขาเนี่ยก็เข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระเอก และจะรีบสร้างราชวังที่เหมาะสมกับราชาของพวกเขาอย่างเร่งด่วนที่สุด ถึงพระเอกเนี่ยจะบอกว่ายังไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แค่บ้านแบบเดียวกับทุกคนก็พอแล้ว แต่พวกเขาเนี่ยก็ยืนยันที่จะสร้างนะครับ และหาเหตุผลต่างๆมาอธิบายให้พระเอกฟัง อาโทจึงกระซิบกับพระเอกไปว่าถึงการสร้างวังเนี่ยจะดูเป็นภาระที่หนัก แต่วังก็สามารถสร้างทรัพยากรได้ แถมจะเพิ่มความสุขของประชาชนได้ด้วย พระเอกได้ยินอาโทพูดแบบนั้นเขาก็ตัดสินใจอนุญาตให้สร้างวังทันทีทำให้พวกเขาเนี่ยยิ้มและรู้สึกดีใจอย่างมาก และพระเอกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าสักวันเนี่ยเขาอยากจะสร้างปราสาทลอยฟ้า ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะสามารถสร้างได้ก็ต่อเมื่อเลเวลของอาณาจักรอยู่ระดับสูงสุดนะครับ ตอนแรกเนี่ยมอท่าและเกียร์คิดว่าเรื่องเมืองลอยฟ้าที่ราชาคิดนั้นมันเกินจะจินตนาการไปหน่อย แต่เอมุนก็ได้พูดเตือนสตินะว่า เรื่องที่พระเอกผู้เป็นราชาเคยพูดมาทั้งหมดนั้น ก็กลายเป็นความจริงแล้วทั้งสิ้น เกียร์กับมอท่านึกขึ้นได้จึงได้นั่งคุกเข่าและกล่าวว่าพวกเราชาวดาร์กเอลฟ์ขอปฏิญาณอีกครั้งว่าจะรับใช้ราชาด้วยกายและใจทั้งหมดขอให้ราชาของเราจงเจริญ และอาณาจักร Mynoghra จงรุ่งเรืองชั่วนิรันดร์และเรื่องราวตอนที่สามเนี่ยก็จบลงตรงนี้นะครับ